ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะมาพบพ้อกันกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์คือเก่านะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวรุดกะพาพี่พาน้องครับมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาวัวนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดบ้านทองหลางเด้อพี่น้อง สำหรับพิกัดตรงนี้กะบ้านทองหลางครับ ตำบลโคกศรีทองหลาง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้อง ครับผม ตลาดเพิ่นนะครับจะเปิดทำการทุกวันอังคารเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาเอาได้นะครับในตลาดนะครับเนาะ มีงัวให้เบิ่งทุกอาทิตย์แหละครับ แต่ถ้าบ่มีเวลาอีกช่องทางหนึ่งคือเก่านะครับ กะตลาดนัดวัวออนไลน์ บ่าวรุดกะจะพาพี่พาน้องครับผมมาสำรวจแล้วก็อัปเดตไปนำกันครับผม มื้อนี้นะครับบรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเมื่อคืนนี้ที่มีฝนตกลงมานะครับเนาะ กะบรรยากาศสดชื่นนะครับเนาะ ชุ่มฉ่ำกันไปนะครับ หลังจากที่เฮารอฝนกันมาเป็นนานแรมเดือน 2 เดือนพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเนาะ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่พาน้องเข้าไปเลือกเอา เลือกชมกันได้ในคลิปเด้อครับเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวแรกกันเลย มาเบิ่ง อันนี้เป็นแม่สาวบ่ครับ แม่สาวน้อยจักเดือนครับนี่ ประมาณ 14 เดือนครับ แม่นี่ว่าหลายปานใดครับ
12,500
12,500 นี่ครับพี่น้อง งัวตัว 12,500 เด้อนี่ นี่ครับเนาะ ส่วนสูงประมาณ 130 ได้บ่ ประมาณ 125 บวกๆ เนาะ นี่ครับ 125 บวกเด้อ ส่วนสูงเพิ่นตัวนี้นะครับ 12,500 นะครับ ตัวนี้พี่น้อง นี่เด้อครับผม นี่ครับ เบิ่งทั้งสองฝั่งนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งสองฝั่ง ตัวนี้ยืนอยู่จังซี่นะครับ 12,500 ครับ บักผู้น้อยนี่เด้บัดนี้ 9,500 นี่ ราคาต่ำหมื่นพี่น้อง 9,500 บาท ผู้น้อยตัวนี้ครับ ส่วนสูงก็จะประมาณ 115 ได้อยู่ดอกเนาะ สำหรับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ 9,500 บาท ราคาก็ต่อรองได้คือเก่า ราคาต่อรองได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่ <laughs> นี่เนาะ นี่เด้อครับเด้อครับผม ผู้น้อยตัวนี้นะครับ ราคาต่ำหมื่น 9,500 บาทครับผมเนาะ ผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อ แม่สาวกับผู้น้อย มีราคายกคู่บ่ ยกคู่ ราคาพิเศษบ่ มีคือกันเนาะ แต่ก็ต่อรองกันเอาเนาะ อ่ะ ฝากเบอร์นะครับ บัดทีนี้ เบอร์ 081 ครับผม
047
047
6484
6484 ครับผม พ่อสุด
มีขาวขายแล้ว จังค่อยมีผู้โทรมา
โอ้ วะ ดี
ขายแล้วสนุก
ดีใจนำครับ ดีใจนำครับผม นี่เด้อครับ ของพ่อสุดโสภาราเด้อพี่น้องเด้อครับ คู่นี้งามกะพอเอาอยู่ดอกพี่น้อง กะต่อรองกันเอาเนาะ โชคหมานครับพ่อ โชคหมานครับ ครับ อ่ะ
เว้ากันมาเดียวตัวละหมื่นว่ากันพี่อ่ะ
นี่ นี่ เอานี่ครับลงมาใหม่เลยครับนี่ตัวนี้เนาะ นี่ อ่ะนี่ครับบรรยากาศในตลาดอ่ะตัวนี้ว่าไรปานใดแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเพิ่นน้องเพิ่น
ว่าเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้องไว้อัน19ครับ
19นี่ ต่อได้หลายอยู่พี่น้องนี่เด้อราคา19เด้อครับ นี่ครับ โตจังซี่แหละพี่น้องครับผมอ้วนตุบเลยพี่น้องเนาะนี่คอแข้งขานะครับสีนวลๆนะครับสายผูสายเนื้อสายขุนเด้อพี่น้องตัวนี้19,000เนาะ นี่เนาะครับราคาเพิ่นว่าไว้ 19,000 บาทพี่น้อง
ไปลามเบาดอก
นี่เนาะนี่ นะครับ <laughs> งัวบ่เคยออกคอก นี่พี่น้องมึงเด้อนี่ครับผม มักจังซี่นะครับ นี่ครับ สายเนื้อสายขุนพี่น้องอยากจะได้โตจังซี่ใหญ่ๆอ้วนๆอ้วนๆตุบๆเลยล่ะพี่น้อง ตัวนี้เนื้อหนังเต็มดีนะครับหลังแตกมาเนี่ยส่วนสูงประมาณ125บวกๆได้เยอะดอกนี่เด้อ ครับให้เบิ่งนะครับเนาะ19,000 บาทได้มาตัวเดียวนี่บ่ครับ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
ครับ 084
084
770
770
9057
9057นะครับเนาะห้อย
ครับห้อยอึ้งบ้านบวมครับ
ห้อยอึ้งบ้านบมเด้อพี่น้องเด้อครับผมเพิ่นมีให้ตัวดีๆมื้อนี้นะครับนี่ตัวจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่เนาะครับผมออกสีนวลๆเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับผม นี่ครับ 19,500 เนาะครับเนาะ นี่เนาะ นี่ครับผมให้เบิ่งขยับมาฟังทางนั้นนี่ครับผมกับบ่รู้ว่าเดี๋ยวถามมึงกันว่าไอ้โทษนะครับไอ้นี่ของผู้ใดครับของเฮาบ่ เพิ่นบ่อยู่บ่เฮาได้มาบ่มื้อนี้
กี้ยืนกินไส้หมวกด้วยน่ะ ไปไทยมาบอกว่าเนี่ย
ครับผมอันนี้ของเฮาบ่ครับ อะไรครับ อ๋อสิไปลงให้เพิ่น ขายแล้ว อ๋ออันนี้ขายแล้วเพิ่นนะ ครับผม ของเฮาได้มาบ่ตัวไหนตัวผู้นี่บ่ อันนี้เพิ่นขายแล้วเนาะพี่น้องนี่เด้อเป็นน่าจะเป็นแม่ลูกบ่เฮ้ยไหนเฮ้ยแยกมาบ่ นี่เนาะครับมาเบิ่งไอ้ของ สายผูนะครับบัดที่นี่ สายผูตัวใหญ่ๆนะครับนี่นะครับอันนี้เพิ่นมีสายเพิ่นบ่ครับลูกพ่อใดลูกบ่ ลูกสติงเล่ ครับผมลูก SS 201เด้อพี่น้องเด้อสติงเล่ครับผมนี่ครับตัวใหญ่ๆนี่ครับเบิ่งขอแข้งขา นี่เด้อครับผมใหญ่อีหลีครับผมอยากตื่นกล้องจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ลูกบ่ตื่นดอกลูก นี่ นี่บ่เป็นหยังครับ นี่ให้เบิ่ง นี่เนาะครับเนาะ เพิ่นอยากตื่นกล้องจังหน่อยพี่น้อง นี่เด้อครับผม ยืนรอๆอยู่นี่แหละตื่นกล้องสติงเรนะครับลูกสติงเร SS 201อายุหลายปานใดล่ะครับ ประมาณ3 ปีครับผม3 ปีส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย150บวกบวกพี่น้องครับผมนี่เด้อครับผู้ใดกำลังมองหานะครับอยากจะได้ตัวจังสี่นะครับเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้นะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะตีราคาสายเนื้อสายขุนก็ได้เด้อเราแต่พี่น้องเด้อครับอันนี้ครับราคาเปิดหลายไปไหนครับ เปิดไว้ที่ 40,000 บาทเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับย้นโฉมโตเพิ่นจังหน่อยอยากตื่นกล้องเด้อพี่น้องเด้อครับผม40,000 บาทเนาะครับเนาะสำหรับราคาตัวนี้ได้มาตัวเดียวนี่บ่ครับ
เมียหน่อย
แม่น้อยบ่ครับมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
ยอด
เพิ่นตื่นกล้องจังหน่อยพี่น้อง ครับ อันนี้เพิ่นตื่นกล้องครับผมแม่น้อยนี่ว่าหลายปานใดครับ 12,000 12,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมแม่น้อยแม่นี่เนาะ นี่ครับส่วนสูงเพิ่นประมาณ100ถึง120บ่ ประมาณ120อยู่เนาะ นี่ครับ 12,000 บาทครับผมพี่น้องก็มี น่าจะเป็นห้อยล้ำปีน้อยนะครับแต่ก็หายแล้วล่ะครับพี่น้องบ่มีอย่างหลายเนาะนี่ครับเด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ผมให้เบิ้งสองฝั่งสองมุมเลย ครับ นี่นะครับ 12,000 บาท ครับผม นี่เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์ติดต่อนะครับผม
065
065
276
276
2836
2836ครับผม
ครับว่าจะบอระบือ
หอยจากทางหอยบาดบอระบือเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับบรรยากาศต่อรองในตลาดนะครับในสนามมื้อนี้ก็พอมีให้เบิ้งนะครับเบิ้งผูตัวนี้อีกรอบนึงแล้วกันครับเนี่ยเนาะ นี่ครับเพิ่นตื้นกล้องซื่อๆครับนี่เพิ่นตื้นเนาะ นะครับนี่งามๆเด้อโชคหมานครับผม ขยับมาด้านนี้นะครับพี่น้อง ครับผม
เป็นการเป็นงาน
ขายกันไปนอครับนี่ อันนี้ขาย
บ่เป็นงัว
ว่าท่านขายมันบ่ครับ ผู้ใดนอครับใส่เจ้าของเพิ่น ไออันนี้ของผู้ใดครับเนี่ย ของเขาบ่ ของใครครับคุณ เนาะ เพิ่นบ่อยู่บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังทางพี่กันพี่น้องบัดนี้ขยับมาทางนั้นนี่ เดี๋ยวเพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะอันนี้เด้ครับสายผูอยู่นี่ของผู้ใดครับ พ่อหมายได้มาบ่มื้อนี้ พ่อหมายบ่ได้มาบ่ ครับ มีเจ้าของบ่ครับนี่
เจ้าของงัวไหมครับ
เจ้าของงัวอยู่ไสครับนี่ เนาะ นี่ครับ
งัวสวยงัวบดสวย 25,000
ไอตัวใดครับ
คู่นี่แหละครับ
คู่นี่ป่ะ
25,000 ครับ
25,000
ครับ
นี่อันนี้คือราคาคู่เด้อพี่น้องครับ นี่ครับบดบด
โตดีสุดโตครับ
บดบดจังซี่แหละสีดีๆเม็ดสีดีๆขอแข้งขา
โตมาในมือนี้สิได้อยู่กับมือรุ่นก็สงสัย
ครับผมถุงเท้าดำๆจังซี่เด้อเดี๋ยวผมเดินรอบตัวให้ดูเด้อพี่น้อง
25,000 บาทครับ
นี่นะครับอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีกว่าๆนี่แหละครับ
ปีกว่าๆพี่น้องกะปีน้อยๆเนาะนี่ครับสายผูเด้อครับเด้อ2ตัวยืนอยู่นี่แหละพี่น้องราคานี่เป็นราคาคูนะครับ 25,000 บาทพี่น้อง นี่ครับแข้งขาดำๆหูดำๆบดๆสีดีๆครับผมนี่เด้อ นี่โตจังซี่แหละพี่น้องตัวนี้อีกนี่ครับ นี่ครับมีแต่โตดีๆครับผมพี่น้องอยากได้จังซี่นะครับตัวนี้หูยาวนะครับเนาะ หูดำแข้งขาดำบดๆนะครับ นี่เด้อครับ นี่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับลูกบ่สายเพิ่น
ก็บ่ได้รู้ซื้อปัญหาครับ
นี่กะบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องแต่ว่าโตก็ออกดีดอก สีจังซี่แหละครับผมผู้ใดอยากจะได้แบบนี้คู่นี้นะครับ 25,000 บาทครับมีราคาแยกบ่
ขายไปน้ำกันแหละครับ
อ๋อขายเป็นคู่ไปน้ำกันซะเนาะ นี่ครับกะจังค่อยคุยต่อรองรายละเอียดกันเอาเด้อพี่น้องเด้อโทรสอบถามกันเอาเบิ้งได้นะครับเนาะครับผมฝากเบอร์นะครับ
084
084
955
955
3673
3673ครับผมห้อยทิศครับผมนี่เด้อพี่น้องเด้อครับคู่นี้สวยๆงามๆครับพี่น้อง นี่เนาะครับผมสายผูนะครับส่วนสูงประมาณ130บวกๆกันทุกตัวนะครับพี่น้อง นี่เด้อ ครับ พาเดินเบิ้งนะครับ ครับ ผูตัวนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่สายผูตัวนี้ อันนี้ของไผครับนี่ ตัวผูตัวนี้ของไผครับ บ่ เดี๋ยวจังค่อยขยับกลับมาเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่าจะคุยกันทางพุ่นอ๋อห้อย ตัวผูตัวนี้เนาะครับเนาะห้อยออดบ่ครับ แม่นบ่ แม่นห้อยของห้อยออดบ่ครับนี่ตัวนี้ ห้อยออดบ่ ขายไปครับนี่ขายไป บ่ต้องขายบ่ว่าอะไรปานไหนครับ <laughs> นี่ก็บรรยากาศในตลาดเด้อครับเด้อกับเพิ่นก็ ยืนเบิ่งงัวกันน้ำนะครับเนาะผมก็สิพยายามถ่ายให้เบิ่งแหละครับพี่น้อง ครับผม ตัวนี้ว่าหลายปานไหนครับห้อยออด
56,500 ครับ
16,500 บาทครับ นี่เด้อครับลูกพ่อเพิ่นบ่ครับนี่ตัวนี้
บ่ครับ
พอบ่ชัดเจนแต่โตเพิ่นก็ดีเด้อทรงโตเพิ่นดีเหลี่ยมโตเพิ่นดีพี่น้องหูดำๆสั่นๆนี่ละ นะครับเนาะ คอแข้งขาดำๆถุงเท้าดำโตเพิ่นยังจะไปได้อีกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายังติ ยังตัวอยู่อยู่พี่น้องนี่เด้อ นี่เด้อครับให้เบิ่งสองฝั่งเนาะ ครับนี่เด้อครับ ผู้ใดอยากจะได้ตัวจังซี่ครับผมพี่น้องส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
นี้พาบวกด้วยเหรอครับ
125บวกผมว่าแตะเกือบ130พุ่นนี่
ครับว่าตั้มไว้ก่อน
ตามก่อนเนาะครับเนาะนี่ครับเนาะผมให้เบิ้งตัวเต็มๆทรงนี้นะครับเนาะงามเด้อครับเด้อผูตัวนี้นะครับผูน้อยผู้ใดอยากจะได้สายเนื้อสายขุนอนาคตพอพันธุ์ นี่ครับเป็นไปได้เด้อครับเด้อโมนี่นะครับเนาะตัวจังซี่ฝากเบอร์นะครับห้อยออด
062
062
502
502
1277ครับ
1277ครับผมห้อยออดเด้อครับเด้อนี่ครับอยากจะได้ตัวนี้ได้มาตัวเดียวเนาะมื้อนี้
ครับ
ได้มาตัวเดียวครับผมส่งหมานครับครับผม นี่นะครับเนาะเดี๋ยวขยับไปอีกข้างในนะครับ นี่ครับจะพาเบิ้งให้จบตลาดเนาะมื้อนี้นะครับผมโซนอันนี้ของผู้ใดครับตัวเด้อ นี่ครับคู่นี้ ของ
พุ่นครับแม่ลูกมันพุ่นตัวพุ่นยังมันลูก
ตัวใดครับ
พุ่นโตเรียกก็เขียวๆลูกมันกับแม่มัน
เสียคอเขียวๆ กับแม่นี่ป่ะครับ
ผู้แม่นพุ่นตัวลูกมัน
อ๋อตัวพุ่นลูกเพิ่น
แม่น
ครับผมอันนี้ของพ่อป่ะ ครับนี่นะครับเนาะ นี่เด้อครับผมมาเมืองโคมแม่ลูกครับพี่น้อง โครมแม่ลูกอันนี้โตลูกเพิ่นเนาะ นี่นะครับไปหาแม่ดูลูก นี่นะครับพี่น้อง ตัวลูกเพิ่นยืนอยู่นี่เด้อเป็นแม่ลูกผูเด้อครับอันนี้ลูกเนาะครับเนาะยืนอยู่นี่นะครับ หัวเขียวๆนะครับ นี่เด้อ ครับผมนี่แม่เพิ่นนะครับเนาะอันนี้เป็นโคมแม่ลูกเด้อแม่นี่ใส่ใหญ่นะครับใส่ใหญ่สูงอยู่นะครับ ส่วนสูงประมาณ145บวกๆได้อยู่ดอกพี่น้องครับผมสำหรับแม่นี่โคมนี่เด้อครับถ้าแม่ลูกเพิ่นหีดนมอยู่เนาะครับกะ อยากจะขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับโคมนี่เด้อโคมนี่เปิดหลายไปไหนครับพ่อ
22ครับ
22,000 22,000 บาทครับผมโคมนี่เด้อครับนะตัวแม่กับตัวลูกครับผมเมื่อกี้ลูกเพิ่นบ่ยางมาให้ นี่เด้อ22,000 บาทครับ ไปดูลูกไปหาแม่ดู ทางไป นี่ครับพี่น้อง แม่กับลูกเนาะนี่ครับ นี่ครับ22,000 บาทครับผมผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เด้อครับ นี่เนาะ22,000 บาทครับโคมนี่ครับผม นี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เนาะไอ้ได้มาคู่เดียวนี่บ่ครับ
แม่นครับก็เจ้าผูน้อยนี่ครับ
ก็ผูน้อยนี่เนาะผูน้อยนี่ก็แม่นผูน้อยนี่ว่าหลายปานใดครับ 8,000 พี่น้องนี่ครับงัวราคาต่ำหมื่นเด้อพี่น้องเด้อราคา 8,000 บาทครับผมตัวนี้เนาะผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เด้อครับเด้อนี่ครับผูน้อยตัวนี้ส้นสูงก็น่าจะประมาณ110 115ได้อยู่ดอกครับผมพี่น้อง ตีต่ำๆไว้ก่อนละเนาะครับผมใครอยากจะได้นะครับเด้อหรือจะยกชุดครบชุดไปเลยนะครับ3ตัวเนาะครับเนาะอยู่นี่นะครับ นะครับนี่เด้อครับฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
088
088
300
300
7992
7992พ่อ พ่อหำครับผมจากไสเนาะครับ
จากบ้านน้องโจดครับ
น้องโจดเด้อครับเด้อแถวนี่นะครับเนาะน้องโจดเขา ครับผมนี่เด้อครับผมพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะได้ครับผมเนาะนี่นะครับ โคมหนึ่งนะครับเรากับผู้น้อยต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับเบิ่งมุมนี่งามๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม โชคหมานครับผม ครับ ขยับไปเรื่อยๆพี่น้องมาเบิ่งฟังทางพี่นะครับเนาะ เดี๋ยวเห็นแม่ลูกนอนอยู่นี่แม่ลูกแม่ บ่รู้ว่าของเจ้าของผู้ใดนะครับ สวัสดีครับครับผมอันนี้ มาขายหรือมาซื้อครับนี่ มาซื้อบ่ได้เราบ่พ่อ บ่ทันได้ ครับผมมักตัวใดล่ะครับนี่
บ่ทันได้เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อน บ่ โอ้ได้แม่นึงแล้วอยู่ทั้งรถ ครับ ก็เลยเบิ่งอีกก้อนว่าทันเถาะ เออ เนาะ
เข้าหน่อย
แม่ลูก30
นี่บ่ แม่ลูก30เปิดไว้บ่ครับหรือไง คือ
ของเจ้าสนาม
อ๋อครับก็กำลังต่อรองกันอยู่ ครับ นี่เนาะครับก็เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งกันอยู่นะครับเนาะ อ่ะ
คันห้องก็ว่า18,500
นี่ครับผม ครับผมมาเบิ่งน้ำพ่อฮ้อเนาะครับเนาะบัดที่นี่ครับผมขายแล้วบ่ครับพ่อฮ้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับย่างครับย่างครับ
ครับผม บ่ทันขายบ่บ่ทันขายนี่ครับมาเบิ่งสายผูตัวนี้เนาะ นี่เด้อครับ บดจังซี่แหละครับผมพิกเมนดีๆ เนาะนี่ครับผมพี่น้องขอแข้งขาเพิ่นนะครับถุงเท้าดำๆพิกเมนดีๆเลยครับพี่น้องตัวนี้ครับ ครับผมตัวนี้ว่าหลายปานใดล่ะครับนี่
ตัวนี้18,500
18,500ครับผมเพิ่นเป็นสายใดรู้บ่พ่อ
ฮะ
สายใดพ่อพันธุ์เพิ่น
ฮอดบ่ได้ถาม
ลูกผู้ใดบ่รู้เนาะครับเนาะ
บ่รู้ฮอดบ่ถาม
นี่นะครับเนาะดำๆบดๆจังซี่แหละพี่น้อง นี่ครับคอแข้งขาสีดีๆเด้อครับผมเปิดราคาไว้ 18,500นะพี่น้องครับ เพื่อผู้ใดสนใจอยากจะได้เนาะครับเนาะ นี่ครับโตสีเพิ่นเด้อให้เบิ่งทั้งสองฝั่งสองมุม นี่เนาะครับ โอ้ครับผมตัวนี้ก็เป็นแต่เอาอีกตัวหนึ่งเด้อผู้ใดกำลังมองหานะครับสายเนื้อสายขุนหรือจะอยากจะเอาเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อครับพ่อฮ้อเพิ่นมีให้นะครับมื้อนี้ ตัวนี้นะครับดีๆเลยพี่น้องหัวบ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีเนาะ
ครับบ่มีตำหนิหยังครับ
นี่เด้อครับราคา 18,500 บาท
8,500
ครับผมตัวใดแน่ล่ะพ่อมื้อนี้อันนี้ก็แม่นบ่
แม่นแม่
อันนี้แม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกแม่
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ลุก
ครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกลูกแม่
ลุกขึ้นมา นอนนี่แหละ
ครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นไล่ขึ้นก่อน ครับอันนี้แม่ลูกลูกแม่นะครับแม่ขาวลูกแดงนวลๆเด้อพี่น้องเป็นแม่ลูกแรกนะพ่อ แม่ลูกแรกเด้อพี่น้องครับผมลูกเพิ่นจักเดือนแล้วครับ
มันสิ นั่นสิเฮ้ย มันนั่นมันจะ6-7 เดือนนี่ละ
6-7 เดือนเนาะ นี่ครับลูกประมาณ 6-7 เดือนเด้อพี่น้อง นี่ครับผมแม่ส้นสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
104บวกอยู่
140 บวก
นี่สี่เดือน
ประมาณ
แต่50พุ่นละ
ครับผม140บวกบวกล่ะพี่น้องอ่ะตีต่ำไว้ครับเนี่ยแต่ว่าโตลูกเนื้อหนังหนาดีเนาะครับเนาะ นี่นะเบิ้งพี่น้องโตลูกเพิ่นฮู้ฮู้เชื่องเชื่องเลยนี่ครับ
จับได้เบิด
จับได้บายได้ฮู้ฮู้เชื่องเชื่องสีออกนวลนวลเด้อแม่ขาวให้ลูกแดงนวลครับผมพี่น้องแม่ลูกแม่ท้องว่างเนาะครับพ่อเนาะ แม่ท้องว่างครับผมสำหรับคูนี่คมนี่โตลูกเพิ่นกับประมาณ120บวกได้อยู่ดอกพี่น้องส่วนสูงเพิ่น นี่เด้อครับผมชุดนี้นะครับนะคมนี่เปิดหลายปานไหนครับ
เปิดไป32
32,000
ครับผม
ครับผมนี่ครับพี่น้องราคา 32,000 บาท ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ต่อรองกันได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะผมทายให้เห็นขอแข้งขาเนื้อหนังนำไตนะครับ นี่ตัวจังซี่แหละพี่น้องครับผม 32,000 บาทครับคูนี่โคมนี่ สวยๆเด้อครับผมเพราะเอาอยู่พี่น้องผู้ใดมักจังซี่แบบนี้นะครับเนาะอยากจะเอาไว้นะครับเนาะไปเลี้ยงเขาคอกเขารักเขาฟาร์มครับผม32,000 บาทครับผมอันนี้ก็แม่นบ่ครับ
แม่น
มาเบิ่งอีกโคมหนึงครับผม อันนี้เป็นโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เนาะ นี่เนาะครับโคมแม่ลูกเด้อพี่น้องอันนี้ก็แม่ลูกแม่คือกัน นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง คู่นี่นะครับโคมนี่กับแม่ลูกแม่เด้อแม่ออกนวลๆครับผมให้ลูกสีแดงครับลูกจักเดือนเหรอครับพ่อ
มันได้4 เดือน4 เดือนกว่าละ
ได้ 4 เดือน
ออกมือปีใหม่เลย
บ่4 เดือนกว่าๆครับผมพี่น้องนี่
ออกวันที่ 1ปีใหม่แล้วพออื่นอีใหม่
ครับผมน้องไม้ <laughs> น้องไม้ครับนี่นี่เด้อครับผม นี่ครับ4 เดือนกว่าๆครับผมแม่ส้นสูงประมาณ100เกือบ140นะครับเนาะ นี่แหละครับส่วนตัวลูกเพิ่นก็4 เดือนกว่าๆแม่นวลๆสีนวลๆครับแดงนวลๆให้ลูกแดงดีเด้อครับเด้อ ท้องว่างบ่ครับ
ท้องกัน
อันนี้ท้องว่างเนาะแม่เพิ่น
ท้องว่างท้องว่าง
ท้องว่างครับผมเปิดราคาอะไรไปไหนครับ
เปิดราคาไว้32,000ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน ราคาเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ลูกที่ใดครับพ่อ
ลูกที่3ครับ
ลูกที่3ต่อเอาเด้อราคาเปิดไว้นะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะ นี่ครับคู่นี้โคมนี่ลูกกินนมอยู่เนาะครับเนาะกะโตอาจจะบ่นั่นปานใดนะพี่น้องกะขาน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับเนาะนี่เด้อ ครับผม ครับนี่เด้อครับ นี่เนาะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้จังซี่ครับ ครับฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องนะครับพ่อ
เบอร์ 087
087
2144
2144
638
638นะครับ
ครับ
พ่อฮอเนาะครับเนาะ
พ่อครับพ่อ
ครับผมนี่เด้อครับเด้อบ้านทองหลางนี่แหละว่าปีเฮาเนาะครับเนาะส่งหมานครับพ่อส่งหมานครับ
ครับครับ
ครับผมครับครับนี่ครับ ครับผมหวัดดีครับ มาเบิ้งสายผูอีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่เด้อครับตัวนี้เปิดราคาอะไรไปไหนครับวะ
10,500จ้ะ
11,500นี่ครับ 11,500 ตัวจังซี่เด้อพี่น้องครับผมหูดำดำแข้งขาดำดำถุงเท้าดำดำสีเม็ดบักขามเด้อตัวนี้เด้อพี่น้อง ส่วนสูงประมาณ 120 บวกลบครับ นี่ครับผมหน้าตาเพิ่นยืนรอๆครับผมพี่น้องตัวนี้เม็ดสีเบิ้งเม็ดสีเพิ่นครับผม นี่เนาะขอแข้งขาเม็ดสีเพิ่นดีๆจังซี่ล่ะครับผมเข้มเลยเด้อสีเข้มตัวนี้ครับผมพี่น้อง 11,500 บาทครับตัวนี้เนาะ นี่ครับผม ตัวจังซี่ล่ะพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เนาะครับมักแบบนี้นะครับ พี่น้องก็ติดต่อ สอบถามรายละเอียดกันได้อีกที่หนึ่งต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อฝากเบอร์ติดต่อนะครับ
086
086
856
856
6571
6571ครับผมห้อย
คอยสำล้านจ้ะ
ห้อยสำรานจากไสครับ
จากบลบือจ้ะ
ห้อยสำรานบอระบือเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะมีตัวจังซี่ละล่อๆแบบนี้ให้หลายอยู่ครับแต่ละสัปดาห์นะครับพี่น้องครับผมก็ ติดต่อสอบถามต่อรองกันเอาครับผมส่งมานะครับเนาะครับผมครับครับผมนี่นะครับเนาะ เออ
นี่แหละเอิ้นเลยจังซี่น่ะ
เออ
อันมื้อคืนนี่แม่เพิ่นนะ
เออ
สี่ตัว 27,000บ่นะ
มันแม่นอีหลีบ่จ้ะ
แม่นอีหลีบ่
อันไหนครับ
เพราะว่ามันออกจากไร่เจ้าเด้
เออ
สี่
สี่ตัว 27,000นั่นน่ะ
สี่โต 27,000บ่
เออเสียงเขาว่ามันเสียงเจ้า
แม่นบ่ครับ
แม่
<laughs> ต้องไปเบิ่งครับในคลิปใดครับผม
ตัดออก TikTok แหม
ครับผมมันสิมีหลายชุดอยู่เด้ครับ หลายชุดอยู่ครับ
คือว่าเพิ่นเฮ็ดประชดว่า
ครับ เพราะว่าบางเทื่อคนเอาไปแชร์ไปอย่างจังซี่นะครับ ก็ต้องไปเบิ่งนะครับ
11,000 แม่
ครับผมนี่ครับผมพี่น้องเนาะนี่นะครับเด้อครับผม FC ผู้เพิ่นเบิ่งในช่องนะครับ เห็นในช่องเพิ่นก็กำลังเบิ่งกันอยู่นะครับเพราะว่าบางคนเพิ่นแชร์ไปนะครับบ่ว่าจะแชร์ออกทางเพจทาง Facebook ทาง TikTok ทางเพิ่นแชร์ไปหลายนะครับ
TikTok จ้ะ
เออครับผมนะครับเนาะนี่นะครับพี่น้องนี่เด้อครับผม
สี่ตัว 27,000
แม่น 27,500 นะ
เพราะว่าเป็นเสียง
นี่เนาะครับเนาะ เออ เออ อ่ะครับผมเนาะบรรยากาศในตลาดครับผมกะนี่แหละครับเนาะพอมีงัวให้เบิ่งครับผมพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศก็คึกคักคึกคืนอยู่หรอกครับผมเนาะผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบใดตัวใดก็เข้ามาเลือกเอากันได้ในตลาดในสนามเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวดุจก็จะหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเนาะแล้วก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ